อ๋อท่านผู้ชมโอ้โห โดดโอ้โหโดนเลย แม่มาด้วย เพียนตะเพียน นึกว่าจะแห้วซะแล้ว กราบสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับพาออกมาตกปลาหน้าดินเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่คลองบางกระเทียบนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นคลองเล็กๆมันจะต่อกับคลองจระเข้น้อยนะครับ ก็หมายนี้ ไม่ค่อยมีคนเข้ามานะครับ ผมเมื่อคืนเข้ากะนะครับออกกะมา ออกมาตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย บ่ายสามโมงยี่สิบแล้วครับก็เย็นละก็ออกมาช่วงเย็นมานั่งเล่น หา ผลงานมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับหาหมายมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ ก็กลัวท่านผู้ชมคิดถึงกันนะครับ ก็เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับคลองไม่ใหญ่นะครับก็ลองมานั่งเล่นดูครับเพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะหมายนี้ผมเลยเลือกมาหมายนี้นะครับก็ไม่ได้มานานแล้วก็เคยมาถ่ายคลิปอยู่นะครับ แต่ปลาคลองนี้ก็ไม่ค่อยมีปลาไซส์ใหญ่หรอกครับเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนซะส่วนมาก ก็มานั่งเล่นช่วงเย็นๆบรรยากาศเอาบรรยากาศนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ดูหน้าหมายก็สวยครับ ถ้าเป็นคลองใหญ่ช่วงนี้ มันจะ ส่วนมากจะเป็นผักตบ กวนนะครับคลองจระเข้ใหญ่ก็ ส่วนมากเป็นผักตบหญ้าวาเต็มคลองไปหมดเลยครับ พอมาเจอหมายนี้มันไม่ค่อยมี ตบนะครับก็เลย นำมาฝากท่านผู้ชมกันแล้วกัน แล้วกันนะครับ ส่วนพิกัดตรงนี้เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้เช่นเคยนะครับ อยู่ในคำอธิบายในคลิปนะครับ เวลาเราดูคลิปมันจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปเดี๋ยวผมวางลิงก์พิกัดไว้ตรงนั้นนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับฝากพี่ๆน้าๆที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับก็จะพยายาม หาหมายใหม่ๆ มาฝากกันเรื่อยๆหรือว่าอัปเดตหมายให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะครับว่าตรงไหนมันเข้านะครับ แต่ตรงนี้ก็ ลองมาลุ้นดูกันครับวันนี้ ว่าจะมีแต้มมาฝากท่านผู้ชมกันหรือไม่ครับ ส่วนเหยื่อนะครับ เหยื่อก็เป็นลำบ่มสูตรมะขวิดของผมนะครับเป็นเหยื่อเก่านะครับเหยื่อที่ เหลือตกไม่หมดนะครับก็เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุง ไล่อากาศออกแต่มันก็มีราขึ้นอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับเราก็มาแต่ง นี่ครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้สองอาทิตย์แล้วนะครับ มันเย็นแล้ว เอาไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็กะกะเอาครับ ก็จะ เอาลำนะครับลำสด ถ้าเราเหยื่อเก่าตกเลยมันจะเปรี้ยวเกินนะครับ มันจะเปรี้ยวเกิน กลิ่นมันจะแรงเกินนะครับ ก็ยำโลครับ เป็นยำโลผมไม่ไปปั่นนะครับ ก็แค่นี้แหละครับง่ายๆเพราะเหยื่อเก่ามันก็ เราปรุงแล้วครับมันมี คลิปมีอะไรอยู่แล้ว มันก็เป็นคล้ายๆลำบ่มไปในตัวนะ แค่เอาลำมาใส่ให้มัน ให้กลิ่นมัน drop ลงครับไม่ให้มันเปรี้ยวมาก ก็ใช้ได้แล้วครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้แล้วครับ เราไม่ต้องทิ้งนะครับเหยื่อเก่าถ้าเหลือนะครับ ใส่น้ำนิดหน่อยพอปั้นได้ครับ โอเคแค่นี้ก็พร้อมตกแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวปั้นเหยื่อลงกันครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศตกปลาวันนี้ไปด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดชุดแรกกันนะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีแล้วครับ ก็มานั่งเล่นช่วงเย็นๆนะครับ มีเวลาน้อยเดี๋ยวลงสี่ชุดไปก่อนนะครับตะกร้อ ไม่ได้ผูกมานะครับมีตะกร้อแค่สี่ชุดเดี๋ยวผูกเพิ่ม ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับมาเล่นปลาคลองก่อนนะวันนี้เดี๋ยวไปหาหมาย ดีๆมาฝากเช่นเคยครับ ก็ลงไปสี่ชุดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรับชมภาพบรรยากาศตกปลาวันนี้ไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าหมายกันครับ หมายสวยนะครับนั่งได้แต่รักษาความสะอาดหน่อยนะครับ เพราะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ นี่ก็นั่งได้ยาวๆ ฝั่งนู้น จะต่อกับคลองจระเข้น้อยนะครับ ก็พอมีที่ลงอยู่ครับ ฝั่ง ต่อไปนี้ก็มีที่ลงได้ครับแล้วก็ฝั่งนี้ มีที่ลงได้ครับติดถนนเลยครับ ผมก็นั่ง รถจอดติดถนนเลยนะครับ ก็พอมีที่ลงครับตรงนี้ก็ล่ม นี่ก็ลงได้ ก็ประมาณนี้ครับที่หน้าหมายของเรา ก็หมายสวยครับ แต่ก็รอลุ้นว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ รอลุ้นกันอีกทีครับผมเพราะเวลาน้อยแล้วครับมาช่วงเย็นแล้ว โอเคครับ โอ้โห ตะเพียนตะเพียน นึกว่าจะแห้วซะแล้ว นึกว่าจะแห้วแล้วครับไอ้สวยอยู่นะครับ นี่เป็นไงครับ คลองบางตะขี้คลองบางกระเทียบสมุทรปราการนะครับ ยังพอมีคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับคือมาเย็นนะครับมาค่ำถ้ามาแต่เช้าผมว่าน่าจะโอเคนะครับหมายนี้ แล้วคนไม่ค่อยเข้า แล้วเงียบนะครับถ้ามาแต่เช้า ผมว่าบอมเหยื่อเยอะๆน่าจะดีนะครับหมายนี้ ใช้สวยนะครับปลาตะเพียนดึงหลายทีแล้วมันไม่ทันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวชมต่อไปนะครับเผื่อมีแต้มเพิ่มนะครับไม่งั้นก็จะกลับ ก็ถือว่า อีกหนึ่งหมายให้ท่านผู้ชมนะครับ หมายสวยนะครับ นี่ครับ โอ้โห โดดโอ้โหโดนเลย ดูดู มีอะไรมาด้วย มาแล้วท่านผู้ชม ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ยยี่สกยี่สกไอ้รถถัง ไอ้รถถังยกเลย มาแล้วโอ้โหแต้มที่สอง นี่ครับ โอ้ย เย็นๆนะครับ เย็นๆนะครับ ไอ้รถถังก็มานะครับ ไอ้รถถังคลองบางกระเทียบครับ อืม นึกว่า นึกว่าจะไม่มาแล้วครับ
ตะขอจินุ
นี่ครับจีนูซองเขียวนะครับใช้ได้ผลนะครับ เนี่ยไอ้รถถัง นี่นะครับ ผมมาเย็นนะครับถ้ามาแต่เช้าน่าจะโอเคแล้วครับหมายนี้หมายมันสวยนะครับไม่มีผักตบกวนด้วย ตอนนี้ไปคลองใหญ่คลองจระเข้คือผักตบมันกวนนะครับผักตบเต็มเลย นี่ครับ งานของจีนุ ใช้ได้นะครับ ใช้โลสองโลก็เอาอยู่นะครับผมเคย วัดมาแล้วครับ นี่สวยงามคลองธรรมชาตินะครับโอเคครับชมตัวต่อไปครับผมสวยงามครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ หกโมงแล้วนะครับ หกโมงเจ็ดนาทีแล้วครับ เดี๋ยวแสงมันจะหมดเนี่ยก็มีตอดเรื่อยๆนะครับแต่มัน มันตอดระแวงระแวงนะครับถ้ามาแต่เช้าผมว่าน่าจะโอเคนะครับหมายนี้นะครับ ก็ได้ปลาสองแต้มนะครับ ได้รถถังแล้วก็ ปลาตะเพียนไซส์สวยอยู่นะครับก็ถือว่ารอดแห้วนะครับ เป็นคลิปสั้นๆคลิปมาพักผ่อนก็แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งหมายหมายที่สวยนะครับ คลองบางกระเทียบนะครับ อยู่ที่บางพลีสมุทรปราการครับอยู่แถวๆซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้มีที่ลงได้เยอะนะครับ แต่ปลาก็อาจจะไม่หนาตัวหรือว่าถ้ามาตกบ่อยๆก็ไม่แน่นะครับเพราะมันติดกับคลองจระเข้น้อยนะครับ ลองมาเที่ยวเล่นลองมาค้นหาดูครับ น่าจะมีอะไรให้น่าค้นหาอยู่ครับผมว่าไม้สวยแล้วก็ น้ำไม่แรงนะครับแล้วก็ไม่มีผักตบกวนเหมือนคลองใหญ่นะครับ ก็ถือว่ามาพักผ่อนเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็แล้วกัน คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่ฝากพี่ๆน้าๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับก็จะมีหมายดีๆมาฝากกันอีกแน่นอนนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับ ดีครับนี่ครับหน้าหมายก็ยังไม่เก็บของครับอีกสักพักก็จะเก็บของ หมายสวยนะครับ โล่งๆกันเลย จอดจอดริมถนนเลยนะครับจอดริมถนนเนี่ยตึงตึงละ ตึงละ ทีนี้ไม่โดนแล้ว ครับ